เดี๋ยวรอบสองมาเริ่มต้นจาก เตรียมตัวจับเวลา จะถึงแรงต่อไปแล้วจะถึงแล้วถึงไม่ถึงถึงไม่ถึงโอเคครับหยุดพักได้ครับ
นี่
โอเคถึงแรงพักได้โอเค ตอนนี้คู่ของรุ่นกับลีนะครับมาถึง rank National Star แล้วนะครับ คู่นี้มาดีนะครับเราจะไปสู่ rank สุดท้าย World Star ได้หรือเปล่า
โอ้ จำฟอร์ดจำฟอร์ดจำฟอร์ด จำฟอร์ด ทำ quest ก่อนนะ อยู่ไหนวะ quest mission อ๋ออยู่โน่น mission mission ไอ้เหี้ย mission ก็ mission ไม่ได้อะ โอเคได้ละ mission ไม่มีอันใหม่เลยวะ แค่ไม่มีอันใหม่เลย บ้าบอ บ้าบอขอดูหน่อย เย้มีคนดูหนึ่งคนเย้ ดีจริงๆคนดูหนึ่งคนเลยอ่ะ ไม่มีดีโออะ ช่างแม่ง โอ้ โจลูโน่บะโจบาน่า ถ่ายคลิปอยู่
そこだな。
โอ้ย
このジョルノ・ジョバーナには夢がある。
โอ้โนโจลูโนโจบาน่านี่ว่ายูเมกาย
気を楽にしろ。
ดำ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 เอาปล่อยไปนะ
調子に乗るな。終わりだ。
เรื่องจากลุงบ้าบอ รูมอะไรมึงรูมอะไรมึง
もらった。生まれろ新しい命を。出よ。
รูมอะไรมึง
どうした。
รูมอะไรมึง
インジェクションショット。
รูมอะไรมึง
行くぞ。
どうした。
ต่อให้ตายกูก็ skill โกงกับมึงอ่ะไอ้รอ
行くぞ。
どうした。
インジェクションショット。
อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงอะไรมึง
ダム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 無駄。
ไอ้มึง
攻撃しろ。
ไอ้มึงวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
自分の部品を作る。もっと何かが生まれそうだ。
ฮิวโคตรเยอะเลย
どうした。
มึง
破壊しろ。
ไอ้มึง
どうした。
消えるのはお前だ。体内は誰にも防御で。
攻撃しろ。
มูด้า
ダメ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 。
โอเคมาต่อ
それだな。
โล่โล่
生まれろ。
ต้นไม้
新しい命を。
อะไร
それだな。
มึง
吹き飛べ。吹き飛べ。
行くぞ。
นิ่งเหรอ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  นิ่งเหรอนิ่งเหรออะไร
そこだな。
อะไร เอานิ่ง
どうだ。吹き飛べ。もらった。ダメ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 
ร้อยร้อยร้อยตาย
なぜ僕にこんな能力が身についているのか知らないが、
เฟสดีกว่ามันนี้
せいぜい利用させてもらうかな。
เซเซดีโอซาเซมุรักกันนะ S เลย S แล้วก็ต้องไป อียา แล้วก็จะเจออันใหม่ไม่ เล่นซาสเก้ จะเล่นซาสเก้ ซาสเก้ เล่นดีโอได้แล้ว แป๊บนึง
ここだ。
เอ๊ะหนึ่งคน
行くぞ。
ยอดยอด
お前ら足を引っ張るなよ。
気を楽にしろ。すぐに終わる。
มึงมาดิ
このディオが手を貸してやろう。
มี
軽い。これでどうだ。まだだ。
อะไรมึงโอ้ยโอ้ยเขาเตอร์พวกโกง อะไรมึง อะไรมึง
このディオが手を貸してやろう。
隙ありだ。
อะไรมึง
いいだろう。くそー。見え見えだ。
食らいやがれ。
อะไรยาก็เล่ ปะพุ่ม
消えるのはお前だ。体内は誰にも防御できねえ。この
พุ่มไม่ได้ อะไร
お前を体内から破壊する。ガンマナイフ。
เฮ้ย
行くぞ。
ตายตายตาย
このディオが手を貸してやろう。
いい気になるな。
โอ้ย โทษทีโทษที
動くな。
ไม่โดนไม่โดนอะไรมึง
いや、
มาดิ มึงอยาก
今楽にしてやる。おとなしく食らいやがれ。うお、竹見かぞ。
อู้
隙ありか。
おっ、悪い子だから全部ただの人当たりだ。
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนเว้ย
バカめ。
おっと。
ตาย
しまった。
このディオが手を貸してやろう。
分かっている。今楽にしてやる。
ตายตายตาย
とどめを
จังหวะนี้มึงต้องตายแล้วแหละ
あ、次の舞、白蓮。
聞いてないぞ。
飛ぶがいい。
アマテラス。
เอามาเทรัสอะไรเอามาเทรัส เอามาเทรัสอะไร เอามาเทรัส
あ、次の舞、白蓮。
เอามาเทรัสเหรอเอามาเทรัส อะไรอะไร
飛ぶがいい。
ไม่ได้เดินหรอกไม่ได้เดิน มึงไม่ได้เดินแล้ว
哀れなよ。
いい気になるな。
私が変わろう。
เจ๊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 
今
อันติอันติ
楽にしてやる。
บินไหม
見切った。
เรียบร้อย ตาย
くだらん。さっさと行くぞ。
เล่นตัวอะไรดี ดูอยู่หนึ่งคน เอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ข้ามตรงนี้ไปเลยข้ามตรงนี้ Mission Link อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะไร กูโดนอะไร กูโดนหมายจับ กูโดนหมายจับ กูโดนหมายจับกูโดนหมายจับ มีคนดู2 คนโอเคพี่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรครับ บอกเลยครับอยากเล่นตัวอะไรครับอยากให้เล่นตัวอะไรครับ อยากเล่นตัวอะไรครับ อยากเล่นตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไรก็ได้ครับ อยากเล่นตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไรก็ได้ครับ อยากเล่นตัวอะไรครับตัวอะไรครับตัวอะไรก็ได้ครับเสียงกล้องไอ้เหี้ย ชมโดยเฉลี่ย5 นาที โอ้ยเหี้ยกดผิด ตัวนี้ถูกแล้ว มาดิเหี้ยหมายจับ
来光
ไลโค ไลโค
こっちだ。
よそ見してると
怪我すんぞ。どけどけ。ゴミ掃除といくか。
โอ้ยแตกสอง
逃がさねえぜ。
ゴミ掃除と。こっちだ。お前ケツがダメだなパン。どけ。
逃がさねえぜ。逃がさねえぜ。
楽にしてやる。
逃がさねえぜ。まだまだよそ見してると
怪我すんぞ。
ตายแค่นี้ก็ตาย เรียบร้อยไม่ต้องทำอะไรกินแล้วเซล
俺が死んだら背中にあるものみんな壊れちまうんでね。
เอาอีกเอาอีกสนุกดี เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวอยู่ไหนวะตรงกี้โซโลโซโลอยู่นี่โซโล โซโลแล้ว โซโลกุลนะ กุลแล้วสุ่มแม่งเลย หมายจับโอ้ยชิริวชิริวมันกาก ชิริวมันกาก
見えるか今だ。来光
ไลโคโหไลโคโหไลโค อะไร วิ่งมาแบบนี้เหรอมึงวิ่งมาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ซันเย้ย ง่าย ซีซี่อ่ะซีซี่
ここはどこだ？
easy เกินเลยโอ้ easy เกิน easy เกิน เกิน นี่มันหมายจับอะไรกันเนี่ย ต้องเล่น20รอบเลยเหรอแล้วได้อะไรวะ20รอบแล้วได้อะไรวะ ฮะ เอาคาคาชิไปก่อนไม่มีโกโจอะ
まだだ。パワー比べをやりたいというわけか。
と来候補
ไอโคเลย
どこを見ている。
ไอโค
オラオラ暗いな。オラオラ吹っ飛びな。クラスターフィンガー。吹っ飛びな。暗いな。
交代。なるかみ。
当たるとやばいかもな。
บิน บิน บินบินบินเซลบิน เซลบินเซลบิน ไม่โดนนี่โง่
スターフィンガー。スターフィンガー。暗いな。オラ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 。当たるとやばいかも。
หนาลูคามี่ไม่โดน
やるな。
ไม่โดนนี่โง่
やるな。暗いな。
เอานิ่ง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 อะไรอะ นิ่งเหรอ
プラチナ行くぞ。
นิ่งเหรอนิ่งเหรอ
オラオラオラ、サマクロは俺のスタンドだ。
นิ่งนิ่งอะนิ่งนิ่ง
消えな。お呼びじゃないぞ。
เฮียทำ quest แค่นี้พอ เหนื่อย <laughs> ก็เล่นเก่าเอาไปแล้วเอาหวัดดีเอาไปแล้วเอาหายเอาอะไรกันเนี่ย เอา บี โอ้คนดูกี่คนแล้วครับเนี่ย ดูอยู่หนึ่งคนนะ <laughs> ดูอยู่หนึ่งคนนะ <laughs> ดูอยู่หนึ่งคนนะ <laughs> ดูอยู่หนึ่งคนนะโอ้ยเหี้ย <laughs> ดูอยู่หนึ่งคนนะ
โดน
โอ้ยเหี้ย ดูอยู่หนึ่งคนนะ
โดน
โอ้ยเหี้ย ดูอยู่หนึ่งคนนะ
โดน
โอ้ยเหี้ย
ดูอยู่หนึ่งคนโดน
โอ้ยเหี้ย
ดูอยู่หนึ่งคนโดน
โอ้ยเหี้ย ปิดปิดปิดพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ตีของกู ปิ้งสดมากเลยอู้